สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Baby Boy นะครับ จากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ สองห้าหกแปด นะครับ แน่นอนครับ วันนี้น้องต้นข้าวสุริยามีงานที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดู ว่างานที่ไหนนะครับ ครับนี่นะครับ น้องต้นข้าวได้โพสต์เอาไว้นะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตคิวงาน ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือว่า สองทุ่มนะครับ อ่ะ สองทุ่มของคืนนี้นะครับ งานฉลองพัดยศพระครูสันติภาวนา พิธานวิ วัดโกกแก้ววงพระจันทร์ ตำบลหนองไม้แก่น อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักของหนูนะครับ อ่ะ ก็อย่าลืมนะ เอฟ ซี นะครับ มาให้กำลังใจน้องต้นข้าวด้วยนะครับทุกท่าน อ่า ก็ได้รู้งานแล้วนะครับ อ่ะ นะครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ น้องต้นข้าวนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะทุกท่านนะครับ ก็นะครับ วันนี้ที่ฉะเชิงเทรานะครับ ก็ไม่รู้จะมีฝนหรือไม่มี แต่ถ้าเกิดว่ามีก็ขอให้แบบตกไม่เยอะนะครับ ถ้าถึงคิวน้องต้นข้าว เอ่อ ร้องเพลงแล้วเนี่ยก็ขอให้ฝนเนี่ยอย่าตกนะครับ ถ้าตกก็ตกน้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยนะครับ ได้ดูน้องต้นข้าวร้องเพลงอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ได้ดูน้องต้นข้าวร้องเพลงสมใจแน่นอนหลังจากที่น้องต้นข้าวเนี่ยไม่ได้ออกงานสองวันนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยมีกีฬาสีภายในโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นน้องเองก็เรียนด้วยทำงานด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยมากนะครับทุกท่าน โอเคครับ เรามาอ่านคอมเมนต์กันบ้างนะทุกคนนะ รอชมจ้า คิดถึงมากๆนะครับ สองวัน คิดถึงลูกสาวแล้วรอชมไลฟ์อ่า ไม่เจอสอง สองวันคิดถึงมากเลย โคราชรอชมไลฟ์สด อ่า นะครับ ติดตามจ้า เอฟ ซี โคราช รอชมไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะลูก แม่เป็นกำลังใจให้จ้ะ เอฟ ซี อ่า จากประเทศมาเลเซีย รอชมไลฟ์สดจ้า คิดถึง โอ้ ต่างประเทศก็มีนะทุกคนนะ นะครับ เอ่อ แล้วพบกันครับแฟนคลับจากแปดริ้ว รอต้อนรับน้องต้นข้าวครับ โอ้ นะครับ น้องต้นข้าวมี เอฟ ซี จากแปดริ้ว รอต้อนรับน้องต้นข้าวอยู่นะครับเนี่ย เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ รอติดตามรับชมหน้าจอไลฟ์สด มาส่งกำลังใจให้ลูกๆนะครับ ขอให้มีแฟนๆ ไปให้ทิปกันเยอะๆ ปังๆนะลูก ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี ฝนตก ขอให้ต้นข้าวรักษาสุขภาพด้วยนะ อืม ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ถึงที่หมายทั้งไปและกลับอย่างปลอดภัยนะทุกคน แต่งตัวขึ้นเวทีให้สวยสดเลยนะลูก ติดตามทุกงานเลย ถ้ามาเชียงใหม่ได้ก็ดีนะ คืนนี้ขอเพลงหัวใจถวายวัดกราบเท้าย่าโม ระยะทาง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง หก ชั่วโมง ขอให้เดินทางปลอดภัยจาก กาญจนบุรีไปที่วัด ที่ฉะเชิงเทราเนาะ หัวใจถวายวัด ส้มตำอีกครึ่งครกต้องมาแล้วรอชม โอ้โห แต่ผมเนี่ยรอส้มตำเต็มครกอะนะ นะครับผม สบายสบายแต่งตัวเท่ๆ เป็นตัวตนในแบบต้นข้าว รับรองพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กรี๊ดแน่นอน นี่ ได้ดูน้องแสดงให้เห็นอีกแล้ว เอฟ ซี จังหวัดสุรินทร์ ทางอีสานแล้วนะ อ่ะ มาภาคเหนือบ้างนะครับ ลำปางรอดูจ้า ขอให้ ทั้งคณะต้นข้าวโชคดี มีชัยปลอดภัยทุกเส้นทางนะจ๊ะ อ่า เปลี่ยนเพลงใหม่มาเสิร์ฟพ่อพ่อแม่แม่บ้างนะ ลูกรอชมนะครับผม ภูเก็ตรอชมจ้า โอ้ เอฟ ซี ภาคใต้นะครับ รอชมนะครับ โห ครบแล้วมั้งเนี่ย เหนืออีสานใต้นะครับ กลางนะฮะ วันนี้เดินทางไกลขอให้ ปลอดภัยครับ รอชมไลฟ์สดจากแม่สายเชียงรายครับผม ขอ อย่าให้ฝนตกนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ เอฟ ซี เชียงใหม่รอชมไลฟ์สดครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะธิดาน้อย เชียงใหม่รอติดตามรับชมทุกเวทีอ่านราธิวาสรอดูไลฟ์สด โอ้โห ภาคใต้ก็ไม่แพ้กันนะครับ ปังๆนะคะ ลูกต้นข้าวคนเก่ง รอจ้า แต่ว่าแข่งกีฬาสีหนูได้เหรียญไหม ถามเฉยๆ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เจอสองวันคิดถึงไอ้เต้าคนเก่ง ขอยายของยายมาก เลยนั่งดูคลิปเก่าๆนะครับ ไปเรื่อยๆ อ่าหายไปสองวันนานมากเลยคิดถึงเสียงหวานๆหนูต้นข้าวจ้า พ่อพ่อแม่รักเอ็นดูเมตตาหนู อ่าจงมอบสิ่งนี้คืนกลับไปด้วยพลังวิเศษหนูมี อ่าเสียง ที่เต็มอารมณ์เพลงอ่าโอเค ลพบุรีรอชมอ่าตัดไปนะครับ รอชมไลฟ์สดอยู่จ้าจากคนพนมทวนนี่กาญจนบุรีไงอำเภอพนมทวนนะครับทุกท่าน ขอให้อากาศเปิด ให้ร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังได้สนุกสนานเต็มที่รักน้องต้นข้าว อยากฟังเพลงส้มตำมาหลายเดือนแล้วพอได้ฟังขึ้น ก็ดีใจ ให้ทีมงานทำเรื่องขอพระราชทานสมเด็จพระเทพนำมาร้องอีกครั้งในนาม ของต้นข้าวเพราะเพลงนี้รุ่นแม่อยากฟังน้องต้นข้าว อ่าเพราะเป็นสิริมงคลแก่ตัวน้องนะครับผม จะได้ฟังไหมนะส้มโอหวานหวานลำไยอร่อยส้มตำรสแซ่บอืม รอชมรอเชียร์รอให้กำลังใจน้องต้นข้าวคนเก่งคนสวยอืม ดีใจจังหายไปสองวันคิดถึงจังเลยเป็นกำลังใจให้นะน้องต้นข้าวรอชมไลฟ์ ค่ะจากนครนายก สู้ๆนะคะปีนี้เป็นปีของหนูแล้วทำหน้าที่ของหนูให้เต็มที่อืม ช่วงนี้ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะลูกสาว สงสัยติดใจเสียงใสๆของหนูสังเกตพื้นที่ไหนน้องเคยไปก็มักจะได้ไปอีก ใช่ไหมฉะเชิงเทราเนี่ยก็เพิ่งไปมานะเนี่ยแล้วก็มีอีกแล้ว เออ มา ก็โอเคนะทุกท่านนะครับวันนี้แมงกะบี้ก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่จตุจักรกรุงเทพนะครับผม เดี๋ยวจะเดินทางไปรับพี่มานาสตอรี่ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง ไปไปเป็นเอ่อเป็นเพื่อนเดินทางอีกหนึ่งหนึ่งคน นะครับแต่ด้วยเนื่องจากว่ารถของพี่ชัย มันเป็นรถกระบะมันไม่มีแคป นะครับถ้ามีแคปอ่ะก็นั่งกันได้นะครับแต่คราวนี้ ให้พี่มนานั่งอยู่ข้างหลัง ที่เป็นตู้นะ นะครับเป็นตู้ตู้ทึบแต่มันเปิดมันเปิด บานบานประตูได้นะครับผมก็ยังดีกว่าพี่มานา ขี่รถมอไซค์ไปตากฝนแล้ว อาจจะมีอุปสรรคในการไปถ่ายทำน้อง ก็เลยอาสาไปรับพี่มานาทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ นะครับ พี่มานาก็คือขึ้นหลังรถสบายๆนะครับเดี๋ยว ข้างหลังรถกระบะพี่มานาของพี่ชัยเนี่ยจะให้เอาเก้าอี้ ไว้ตัวหนึ่งนะครับให้พี่มนานั่งจริงๆถ้าได้เก้าอี้พลาสติกที่มันพิงหลังได้อะจะดีมากเลย นะครับ เอ่อระหว่างเดินทางก็อ่ะไลฟ์สดไปด้วย นะครับไลฟ์สดไปด้วยนะนะครับผมผมก็ไลฟ์สดอยู่หน้ารถพี่มนาก็ไลฟ์สดอยู่ข้างหลังรถนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถกระบะที่นั่งได้แค่สอง สองคนนะทุกคนนะสองคนก็เต็มแล้วถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยมันสามารถนั่งได้หลายคนถ้าเป็นแบบข้างหน้านะ นะครับร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะครับแล้วก็ คืนนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะออก ค่าใช้จ่ายนะครับโรงแรมให้กับพี่มนาด้วยนะครับหนึ่งคืนนะช่วยพี่มานาหนึ่งคืนนะครับถ้ารีสอร์ทราคาสี่ร้อยก็สี่ร้อยถ้าห้าร้อยก็ห้าร้อยนะครับ โอเคนะทุกคนนะเตรียมความพร้อมแล้วนะครับแมงกะบี้ก็ พร้อมนะครับเพราะว่าสองวันแล้วที่ไม่ได้ไปไลฟ์สดน้องต้นข้าวนะครับยี่สิบสี่คือเอ่อเดี๋ยวนะ โอเค วันนี้ยี่สิบสองอยู่เลยอ่ายี่สิบสองนะครับส่วนยี่สิบสามเนี่ยไม่มีงานยี่สิบสี่อ่าที่กาญจนบุรี เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปที่กาญนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ